เข้าได้อะสรุปเข้าได้ ไม่ทันละ ขอบคุณครับ ลูกชายลูกชายลูกชาย ลูกชายมาดูเสื้อผ้าใจเย็นหนูใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้วครับ จะไปอย่างเดียวเลย <laughs> จะไปอย่างเดียวเลย โอ้ไกลเลยนะ ออกขวาไปนะออกขวาจะไม่ต้องไปวนไกลออกขวาออกซ้ายนะ สวัสดีคุณยอดสวัสดีสวัสดีครับ เจ๊ใจดีมากเจ๊ใจดีมากนะครับร้านน้องตังเมน้องกะละแมนะครับ เสื้อผ้าเด็กบอกโบ๊ะเบ๊ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหนี่ครับ ขอบคุณแทนน้องๆนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ทองแสนขันนะครับมามอบให้นะครับเนี่ยน้ำใจคนไทยไม่มีหมดอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้โดยที่ไม่ต้องต่อรองไม่ได้เดี๋ยวดูพี่ท็อปอาจจะซื้อพี่ท็อปซื้อแน่นอนอุดหนุนแน่นอนอุดหนุนน้อยอุดหนุนมากก็ถือว่าอุดหนุนนะครับดีกว่าเขาเอ่อไม่ได้อะไรเลย ข้างใน เขาบอกไม่ติด เถียงซะด้วยนะ <laughs> นายนี่เด็ก สุดจริงครับขอบคุณนะครับขอบคุณร้านนี้นะครับร้านน้องตังเม ร้านน้องตังเมเข้ามาเนี่ยอย่าลืมนะใครมาอูบอเบ้อุดหนุนหน่อยอุดหนุนร้านนี้หน่อย มาอ๋อเขาบีบเองบีบเอง ถุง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 บีบให้ อ่าดูพี่เลือกครับ ลูกพี่เลือกแล้วลูกพี่แล้วอุดหนุนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเขามอบอย่างนี้ยังไงก็อุดหนุนเขา นี่คือสิ่งที่ผมบอกแล้วไงว่าจะถูกจะแพงนะครับมันไม่สำคัญอยู่ที่น้ำใจมีให้กันแค่นั้นเองนะครับถ้ามีน้ำใจให้มารับรองพี่ท็อปมีน้ำใจกลับไปแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณนะครับร้อนร้านน้องตังเมแอนกาละแมนะครับเนี่ยมีมีน้ำใจนะครับมอบให้หนึ่งถุงมูลนั้นก็มูลค่าเยอะนะครับเนี่ยพี่ท็อปก็เลยบอกว่างั้นซื้อเขาเราต้องซื้อเขาเนี่ยเอาเลยเนี่ยนี่ครับพี่ท็อปเหมาเลยพี่ท็อปเหมาเลยนี่ครับเนี่ยผมบอกแล้วไง เนี่ยบานเลยครับมอบให้พี่ท็อปซื้อเพิ่มเลยท็อปยกราวเลย
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ให้ผมมาเหมือนกันไหมจะได้เอาไม่เหมือน อ๋อนั่นแบบ
อ๋อผู้หญิงผู้ชายรวมกัน
เอาเอาอย่างเงี้ย
เป็นไงผมบอกแล้วไหมผมบอกแล้วไงถูกแพงมันไม่ได้สำคัญมันสำคัญที่ถูกใจ อ่ามีมีนะครับนะขอบคุณครับเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ได้ได้ให้ไปให้แป๊ะสตาร์ทรถเอาเป็นไงขึ้นรถเดือดมันร้อนแล้ว
หนูร้อน ไปแล้วครับลูกชายขึ้นรถแล้วลูกชายขึ้นรถแล้วว้าวุ่นแล้ว
เอาลูกไปไป
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยร้อนไปแล้ว
ไป ร้อนนานๆแล้วไม่ไหวเดี๋ยว
ร้านนี้ก็มอบ
นะตอนนี้เนี่ยผมว่าเสื้อผ้าน่าจะ น่าจะ อืมโอเคแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเราไปซื้อที่โลตัสก็ประมาณ เสื้อนี่จะร้อยกว่าตัวนะ
เจ็ดร้อยกว่าครับพี่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบหกแถมไม่อีกแถมอีก
แล้วก็แถมมาอีก ว่าแถมไปตั้งกี่ตัวแล้วก็
เกือบเจ็ดร้อยห้าสิบตัวประมาณ
มีมีเสื้อ นะที่แล้วก็ ผมว่าณตอนนี้เสื้อผ้าน่าจะ เป็นพันแล้วนะพันพันตัวแล้ว ให้เขาก็แล้วแต่ว่าเราจะแขวนเป็นตลาดนัดเลย แขวน แล้วชาวบ้านเข้าไปเลือกเอา นะเราจะบอกเขาโอเค
คนละกี่ชิ้นอ่า
คุณจะได้คนแก่ได้อ่าคอกระเช้าผ้าถุง
อ่า
อะไรก็แล้วแต่เสื้อผู้ชายก็จะมีเสื้อกางเกงทำงาน
มีผ้าถุงด้วย กางเกง อ่าเสื้อแขนยาว
คือผู้ชายจะได้คนละสองชุดสามชุดแล้วแต่ดูว่าพี่น้องประชาชน
นี่
ต้องการอะไรมากขนาดไหนตอนนี้ก็ก็น่าจะน่าทำเดี๋ยวเราจะดูอีกฮะเดี๋ยวเอาไปเยอะๆเอาไปเลยทีเดียวนะครับ
เด็ก
เพราะว่าตอนนี้ก็ ตีไว้ก็ตีไว้ประมาณสองสามแสนบาท เพราะเราเราเอาของเอาของดีเอาของที่ ที่ใช้ได้ดีนะครับแม้แต่กางเกงช้างเมื่อกี้ของจีนแล้วไม่เอาเลยนะเราของไทยนะ
ๆอืม
ตกแล้วเฉลี่ยตัวละร้อยร้อยเนี่ยเราก็โอเค นะครับแล้วก็เขาก็ทำบุญมาเราก็ เนี้ยร้านเนี่ยบริจาคฟรีเลยครับ
ครับนี่ครับ
อ่าทั้งถุงใหญ่ไปเลยเราก็ช่วยเขาซื้อต่อ
ผม ช่วยซื้อต่อครับนะครับนี่ครับ
นะครับซื้อต่ออีกเพราะว่าถ้ามีน้ำใจให้เราเราก็โอเคอย่างเมื่อกี้ เอาชุดแสกนะครับของคนมีอายุหน่อยนะบริจาคให้เราสี่สิบชุดเราก็ซื้อไปอีกหกสิบถ้าก็เป็นร้อยหนึ่ง
อ่าเป็นร้อยหนึ่ง
ผสมผสานกันไปนะมีทั้งเสื้อมีทั้ง ชุดนอนมีทั้งคอกระเช้ามีกางเกง ผ้าถุงไม่ก็ซื้อไปอีกสองละสองสามร้อยผืนนะเป็นผ้าถุงอย่างดีนะนะครับผืนละร้อยแต่เจ้าของร้านก็ใจดีนะลดลงมา ก็เหลือแปดสิบหรือจะหรือเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมผมจำไม่ได้ เราสั่งทีสองสามร้อยสองสามร้อยผืน นะครับเพราะว่าตอนนั้นชาวบ้านนะชาวบ้านก็คือนะอาชีพเขาก็ปกติแล้วถามแล้วก็ปลูกข้าวโพด ทำนานะครับ ก็ บริเวณตรงนั้น อำเภอทองแสงขันเนี่ยก็ก็เป็นลักษณะเหมือนกับพี่น้อง เกษตรกรจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเสื้อผ้าเนี่ย เด็กๆเนี่ยผมว่าเยอะ น่าจะมีโอ้โหสองสามร้อยชุดอะนะครับ แล้วก็ น่าจะพอนะเด็กๆเดี๋ยวผู้ใหญ่ แต่ก็นี่เรื่อง เรื่อง
อ๋อมีอีกใช่ไหมครับ
เอ่อ ที่นอน
อืม
กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องไปอีกล็อกหนึ่งเพราะที่นอนผมสั่งที่เป็นพันเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะผลิตให้เราได้ทัน นะครับเลยต้องขอไปอีกล็อกหนึ่งคืออาจจะเป็นสิ้นเดือน สิ้นเดือนตุลานะครับผมสั่งที่เป็นพันแล้วที่นอนเพราะว่าเอาไปให้ที่ น้ำป่านด้วย
อื
อ่าน้ำป่าเพราะว่านี่เราเข้าไปทองแสนขันจะมีน้ำป่าที่ต้นน้ำ
มคือมีน้ำป่าด้วยนะครับ ครับที่โดนก่อนเลย
เราไม่ได้เข้าไป
ได้โดนก่อนเลย
อ่ามีชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเอ่อที่น้ำป่าก็โดนเอาโอเคเรารู้ข้อมูลแล้ว นะครับเดี๋ยวเราติดต่อผู้นำเสร็จแล้วเราก็จะมีหม้อหุงข้าวเตาแก๊สกระติกน้ำร้อน
โอ้
นะครับนะให้ครบเซตเลยนะครับครบเซตเลยที่เราจะไป นะครับเราจะให้ทุกคนนะครับชาวบ้านก็เราต้องสั่งกันเป็นพันเป็นพันอยู่แล้ว
อืม
ครั้งที่แล้วที่สุโขทัยก็โอ้โหนั่นก็
สุโขทัยนะครับ
เฉพาะ
วังใหญ่วังทอง
เฉพาะของเฉลี่ยที่ชาวบ้านเราไปก็ตกแล้วประมาณคนประมาณสี่ห้าพันเหมือนกันนะ
ครับ
แบกเข้าบ้านกันโอ้ย
ครับ เตาแก๊สหม้อหุงข้าว
นะครับทุกวันนี้ยังอยู่อยู่เลยนะของดีนะครับตอนนั้นมิซูนิต้าที่เราให้ไปยี่ห้อมิซูนิต้าแต่นี่น่าจะเปลี่ยนยี่ห้อนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่ออาจจะราคาใกล้ๆใกล้ๆกันนะครับก็ลองลองดู นะครับเพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะครับ เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็ต้องเอาสินค้าต้องต้องต้องดูปริมาณถ้าไม่พอเขาก็พยายามที่จะเอาสาขาอื่นมาสาขาอื่นมา ที่นอน นะครับขอบคุณที่นอน เอ่อ นะฮะก็ก็ไม่เป็นไรนะก็ลดราคาให้เรานะครับเราก็สั่งที เอ่อเป็นพันชุดเหมือนกันนะครับ ทั้งหมอนนะครับคุณจะได้ที่นอนหนึ่งหมอนสองใบมีผ้าปูที่นอนมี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 ผ้า มีปลอกหมอนนะครับครบเลยเราไปถึงก็คุณจัดการว่า นอนได้เลยนะ
ถ้าใครร่วมบุญจะให้ให้เราไปบอกบัญชีใคร
ก็เข้าไปที่มูลที่ร่วมกตัญญูเลยครับ
มูลนิธิโลกกตัญญูแล้วครับใครจะร่วมบุญ
ร่วมกตัญญูนะเป็นคนจัดการนะให้ก็คุณเข้าไปเลยอยากจะ
บอกบุญ
บริจาคบริจาคก็บอกเข้าไปเลยนะครับอย่าบริจาคนี้ก็ก็เข้าไปเลยนะ
ช่วยพี่บิน นะครับเราใบอนุโมทนาบุญได้เลยใบมีมาครับเข้าไปที่มูลนิธิโลกกตัญญูเลยนะครับ
ได้ได้ได้เลย นะครับเพราะทั้งหมดนี้ก็ทางมูลนิธิกตัญญูนะเป็นคนที่
อืม
จัดหาบอก ทางประธานบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้องบอกชื่อเลยประสงค์ประธานเอาแค่มูลที่ร่วมกตัญญู
จบนะ
เขาก็รู้อยู่แล้วบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นโลโก้ของร่วมกตัญญูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องไปบริจาคขอบริจาคอะไรไม่เอา ก็ ที่ร่วมกตัญญูเป็นคนจัดการให้หมดอ่าท่านประธานก็เห็นใจบอกว่าเออเราก็ไปหลายงานมาแล้วเราก็บางทีก็ออกบางทีโอเคเราก็รู้ว่าเราก็อยากจะทำบุญนะครับต่อไปนี้ ท่านประธานบอกเลยว่าไปไหนเนี่ยขอให้เป็นลูกกตัญญูไปเลยอย่างเดียว นะครับซื้อของซื้อของเดี๋ยวบินมาอะไรมาก็เราก็จัดการเบิกได้เรื่องของร่วมกตัญญูเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับอยากจะทำบุญกับผมหรืออะไรก็ไปที่มูลที่ร่วมกตัญญูได้นะครับ
ทางโลกกตัญญู อืม
ผมจะไปมงมนไปไปซื้อโรงซื้ออะไรก็ทำไมไม่ซื้อโรงก็บอกอ่าอ่าบริจาคช่วยประชาชนนะน้ำท่วมอ่าประมาณนี้ก็ว่ากันไป
อ่า อ่าครับ ได้ใบอนุโมทนาบุญไปลดหย่อนภาษีด้วยนะครับใครช่วยเยอะอะไรเงี้ยเราไปมา
ได้ เที่ยวที่จะไปมีเสื้อผ้าไม่ใช่มีเสื้อผ้าอย่างเดียวมีผ้าห่มด้วย
ผ้าห่มอ่าผ้าห่มครับถูกผ้าห่มผ้าห่มมีผ้าห่มด้วย
ผ้าห่มด้วยนะผ้าห่มด้วย ผ้าห่มมาไปด้วยเลยนะครับ
ครับมีชื่อพี่ท็อปพี่ไทยอยู่บนผ้าห่มด้วยนะครับเป็นที่ระลึกทำไว้แจกโดยเฉพาะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ร้านนี้เท่าไหร่ร้านนี้เท่าไหร่ หกพันโอ้
นี่นี่ครับเราอุดหนุนไปนะครับแกก็มอบมอบไป
นี่อันนี้ให้บริจาคสอง
เนี่ย อันนี้หกพันนะครับแต่ที่ให้มากกว่าหกพันนี่ครับนี่ อันนู้นละอันนี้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 หกพันนะครับนี่นี่นี่ดูของนะครับไอ้แป๊บหน่อย
ไม่ไม่ถุงหกพันเล็กนิดเดียว
นี่ถุงถุงหกพันแค่นี้เองครับ
แต่ถุงที่ให้มากเยอะ
ถุงให้นี่ครับอันนี้ให้ อันนี้ให้นะครับอันนี้ให้ไปให้กับน้องๆที่ทองแสนขัน
ชื่อร้านอะไรเนี่ยวันหลังจะได้บอกมัน
อ่านี่ครับนะตังเมแอนกาละแมนะครับนะตังเมน้องกาละแมนะครับนี่นะ
อ่า
นี่ครับนี่ครับ ซื้อเขานะครับราคา หกพัน หกใบเทานี่นะครับน้อยนะครับแต่ถ้าให้มานี่ผมว่าเกินประมาณหมื่นประมาณสิบใบเทาเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่เจ้าของร้านนะครับนี่เจ้าของร้านขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์พี่ท็อปก่อนนะครับเพราะว่าโดนเตือนแล้ว